อืม เช้านี้ ตัดแต่งกิ่งมะนาวแล้วก็ให้ป๊าป๊าเรา ช่วยเก็บมะนาว เดี๋ยวก่อน สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอ้ยทำอะไรจ๊ะ
อ๋อทำกับข้าวจ้า
อ๋อเหรอมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ไม่รู้ลูกเขาจะผัดอะไรก็ไม่รู้ ลวกกุ้งลวกหอยให้เขาแล้ว
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเราก็จะผัดไอ้นี่ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วเส้นเส้นเล็ก เนี่ย
เราเห็นข้าวต้มกิน มีข้าวเย็นอยู่ก้อนนึง
ให้ป๊าป๊า ไปซื้อ ตอนนั้นไประยองก็ไม่ได้ซื้อ ไอ้นั่นเลย นี่เก็บ มะนาวมะนาวเนี่ย ลูกเล็กลูกน้อยนี่เก็บได้นะเก็บทิ้งไว้เดี๋ยวเขาก็จะนิ่ม อันนี้มะนาวเขาเริ่มแบบมีอาการโทรมๆก็เลยตัดแต่ง อืม นี่น้ำหมักน้ำหมัก เดี๋ยวเราก็ลงอีกช่อง <laughs> ฟิงฟิงเดินมานี่เดินมานี่ มาเดินมานี่ เดินมานี่ลงมาอ่าค่อยๆเดินค่อยๆเดิน อ่า เออ ให้ป๊าป๊าเก็บ มะนาวที่เราตัดแต่งกิ่งไว้ให้แตกใหม่ทำสาวทำสาว นี่ทำสาว แตกยอดดีนะนี่ แตกยอดมา สวยงาม ลงไว้ก่อนบันทึกคลิปไว้ก่อนแล้วค่อยปล่อย ขอบคุณที่รับชมนะคะ